รีบเช็คกันด่วน พฤษภาคมนี้ ราศีนี้ดวงแรงมาก เตรียมรับทรัพย์ก้อนใหญ่ แบบที่ท่านตั้งตัวไม่ทันเลย ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับฟังแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ เผยคำทำนายดวงชะตาเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2565 โดยหมอช้าง ทศพรศรีตุลา หลังจากดาวพระราหูและดาวพฤหัสย้าย มีการเปลี่ยนแปลงชุดใหญ่ไปแล้ว โดยจะจำแนกได้3กลุ่มดังต่อไปนี้ 1. กลุ่มราศีที่มีโชคไม่คาดฝัน ซึ่งจะมีอยู่2ราศีดังต่อไปนี้ 1. ราศีกรกฎ ราศีนี้จังหวะดวงดาวอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก การลงทุนที่มีความเสี่ยงหน่อย ลงทุนในออนไลน์ก็ดี หรือการทำธุรกิจก็ตาม ในช่วงเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2565 ดวงดาวส่งผลดี แต่จะดีมากๆ ประมาณกลางเดือนพฤษภาคม 2565 ไปแล้ว เรียกว่าการเงินจะเห็นหน้าเห็นหลังเลยทีเดียว มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ใครที่รอคำตอบอะไร กับการเงินบางอย่างอยู่ ก็จะเริ่มมีทิศทางที่ชัดเจน หรือเงินที่สูญไปแล้วไม่ได้คืนแล้ว ก็อาจจะได้กลับคืนมาใหม่ ในช่วงพฤษภาคมนี้ หรือแม้กระทั่งเรื่องการเงินจัดเต็มเลยทีเดียว แต่ว่ายังคงเป็นราศีที่มีความวุ่นวายในเรื่องของการทำงานอยู่ ดังนั้นข่าวดี ผู้หลักผู้ใหญ่ เจ้านายยังคงให้ความเมตตาสำหรับราศีของท่าน ราศีนี้อะไรที่ทำแล้วรู้สึกว่าติดติดขัดขัดก็จะมีคนมาช่วยเหลือ งานยุ่งหน่อย แต่เป็นความยุ่งวุ่นวายที่จะมีความสำเร็จเข้ามา แถมจะมีโชคเรื่องอสังหาริมทรัพย์ด้วย 2. ราศีพฤษภ ราศีนี้เป็นราศีที่จะได้เงิน ได้โชค ได้อะไรมาอย่างฟุกๆ แบบไม่คาดฝัน มีโอกาสแล้วก็มีข่าวดีเรื่องการเงินเยอะมากมายเลย ใครเป็นนักลงทุน รอคำตอบอยู่ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ดวงดาวตัวช่วยมีเข้ามาแบบจัดเต็ม แต่แบ่งให้ดี เพราะมีรายจ่ายก้อนโตรออยู่ ฝากเคล็ดนิดหนึ่ง ใครที่มีโชคมากแล้ว อย่าลืมแบ่งส่วนหนึ่ง ไปบริจาคไปทำบุญ จะได้แก้เคล็ดในเรื่องของทุกขลาภด้วยนะครับ หรือถ้าบังเอิญในเดือนนี้ ท่านตั้งใจว่าอยากลงทุนซื้อรถ ซื้อที่ ซื้อบ้าน ทำธุรกิจอะไรใหม่ๆ ถ้ามีเรื่องเสียเงินแบบที่ตั้งใจ หรือว่าวางแผนไว้อยู่แล้วก็เหมือนแก้เคล็ดไปในตัวช่วงกลางเดือนไปแล้วจะมีข่าวดีเพิ่มขึ้นสำหรับกลุ่มที่2คือกลุ่มราศีที่มีการเงินก้าวหน้าและการงานมั่นคงซึ่งจะมีอยู่4ราศีดังต่อไปนี้ 1. ราศีสิงห์ราศีนี้การเงินเริ่มมีความก้าวหน้าเข้ามามากเป็นพิเศษโดยเฉพาะรายได้ข่าวดีก็คือจังหวะดวงดาวในเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2565 นี้ เรื่องหนี้สินจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วเงินที่มาจากพระราหูเขาเรียกว่าพระราหูให้โชคงานต่างประเทศออนไลน์ค้าขายและไม่ใช่เรื่องการเงินที่ดีอย่างเดียวดาวการงานเริ่มลงตัวมากขึ้นแต่ว่าอาจมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้เป็นความผิดพลาดแบบที่เราไม่ได้ตั้งใจ ดังนั้นต้องวางแผนตรวจสอบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในเรื่องของการงานให้ดีๆแต่เรื่องการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเดือนพฤษภาคมนี้ยังเป็นจังหวะที่ดีสำหรับท่าน 2. ราศีมีน ราศีนี้เป็นราศีที่ดวงการเงินมีการขยับมีการคึกคักเพราะดวงการเงินโดดเด่นมาแรงแซงทางโค้งหรือการค้าขายการลงทุนเริ่มทำให้เกิดผลกำไร ผลตอบแทนที่ดีมากในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้หรือแม้กระทั่งรายได้ที่เข้ามาแบบหลายทางอาจมีรายได้พิเศษแถมตัวช่วยในเรื่องของการเงินที่ดีมีคนช่วยเหลือมีคนช่วยเจรจาแถมเรื่องความรักสำหรับคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วที่มีปัญหาก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าในช่วงพฤษภาคมนี้จะกลับมาคืนดีกันส่วนคนโสดติดอันดับมีเสน่ห์มากที่สุดเลยใน12ราศีการได้สละโสดมีเข้ามาให้ลุ้น 3. ราศีมังกร ราศีนี้ปากพาเฮงการเจรจาค้าขายนายหน้าตัวแทนปิดการขายได้การเงินมีความคึกคักมีความก้าวหน้าที่ดีเข้ามาโอกาสจะได้เจอสังคมใหม่ๆคนใหม่ๆการลงทุนใหม่ๆอย่าได้ลังเลเพราะทำแล้วส่งผลให้เกิดข่าวดีโดยเฉพาะเรื่องของการเงินย้ำว่าเป็นความเหนื่อยที่มีความสำเร็จหลังช่วงกลางเดือนพฤษภาคมไปแล้วพลังเหมือนชาร์จแบตมาเต็มสามารถลุยแก้ปัญหาได้ 4. ราศีกุมสำหรับราศีนี้โดดเด่นเรื่องการเงินหากตั้งใจหาเงิน24ชั่วโมง อาจจะไม่พอ เพราะจังหวะการงานมีเข้ามาคึกคักมากเป็นพิเศษ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ใครที่เป็นเจ้าของร้านทำธุรกิจเป็นของตัวเอง ก็จะส่งผลให้การงาน รายได้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ต้องขอย้ำว่าทำเยอะได้เยอะ เราต้องคว้าเอาไว้เยอะๆด้วย ส่วนคู่ครองจะช่วยเรื่องการงานที่ดี หรือช่วยสนับสนุนการทำงานทำให้เกิดความสำเร็จก้าวหน้า สำหรับกลุ่มที่ 3 เป็นกลุ่มราศีที่งานรุ่งพุ่งแรง ซึ่งจะมีอยู่ 3 ราศีดังต่อไปนี้ 1. ราศีเมถุน ราศีนี้ดวงเรื่องงาน เรื่องความช่วยเหลือ ความก้าวหน้า มีเข้ามาแบบจัดเต็ม โดยเฉพาะเจ้าของร้าน ค้าขายออนไลน์ ออฟไลน์ เปิดร้านอะไรก็ตาม อยู่ในช่วงนี้ ออเดอร์เริ่มเข้ามา แบบส่งของไม่ทันกันเลยทีเดียว การเงินทำให้เกิดความพอใจ รายได้พิเศษ อาจมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆ 2. ราศีพิจิก ราศีนี้มีชื่อเสียงเรื่องการทำงาน เป็นที่รู้จักผู้ใหญ่นับหน้าถือตา หรือความก้าวหน้าในเรื่องของการทำงาน อยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีโอกาสเซ็นสัญญา ทำข้อตกลง จะมีโอกาสเข้ามาอย่างแน่นอน อาจจะมีอะไรใหม่ๆ ที่ยังไม่เคยทำ แต่ท่านก็จะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาไปได้ และนำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จที่ดี ทั้งงานและเงิน 3. ราศีเมษ ราศีนี้เป็นราศีที่งานรุ่ง เพราะกำลังผ่านมรสุมที่เกิดขึ้นมาเกือบเดือน จริงๆช่วงพฤษภาคมยังยุ่งอยู่ แต่ว่ากลางเดือนไปแล้วจะเริ่มหายใจได้มากขึ้น หรือจะเริ่มเห็นแนวทางของความสำเร็จที่ดีขึ้น มีการตอบรับที่ดี รายได้ดี หรือแม้แต่ความก้าวหน้าของตำแหน่ง หน้าที่จะมีความลงตัวเป็นอย่างมาก และแม้รายจ่ายมาก แต่จะยังมีรายได้ชดเชย ทำให้สามารถหมุนเงินได้ทัน สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ